You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel อีกเช่นเคยเนาะครับผมมา วันนี้สิพามาทดสอบครับผมสิเป็นจังใดเนาะครับผม UFA 656เนาะครับผมมาวันนี้สิพามาทดสอบคู่รักชาวจีนเนาะครับผม มาจะเป็นจังไดครับผมทุน900ครับผมปรับเทอร์โบ auto ไปเลยครับผม bet 7.5เนาะครับผม30ครั้งไป ยาวๆครับเผื่อสิโดนครับ ปึกเงียบจ้อยเลยครับผมหมุนจังไหนก็เงียบเงียบเนาะ โอ้โหเงียบจ้อยเอาไหลยาวที่ไหลยาวไหลยาวไหลยาวเกิน ไปหัวหน้า โอ้โห ผมก็ว่ากดเทอร์โบนะครับผมแต่ว่ามันไหลเงียบจ้อยเลยเนาะครับผม ปากจัดมาเบาๆโอ้โหครับเข้า free game แล้วครับผม ถูกใจครับแบบนี้ถูกใจครับผม แต่ว่าเข้า free game บางทีก็แตกน้อยบางทีก็แตกมากเนาะครับผม มันก็ตามระบบเขาแหละครับผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่า เว็บนี้เนาะผมก็ถนัดจักหน่อยแหละ UFA 656ครับ ฝากได้ไม่อั้นถอนได้ไวครับฝากไวถอนไวครับระบบดีเนาะครับผมUFA 656ครับต้องอยากรู้ต้องลองครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับผมอ้าวดอกนี้คูณ8ครับ big win ครับ big win จัดไปเบาๆครับไม่คิดไม่ฝันครับโอ้โห super mega win ครับ970นะ สวดจัดปารัดบับ เปิก รางวัลรวมครับ9ครั้งครับได้มา 1,500 ครับ 1,500 เนาะ5เสยๆนะครับผม จัดไปครับโอ้โหกำไรเน้นๆแล้วครับผม เอาไหลยาวเกินไปหัวหน้า ปาก ปาก มาดิครับมาดิครับ ได้ทีละน้อย น้อยอ๋อมาเดี๋ยวพอได้ต่อทุนไปเรื่อยๆครับ มา13ก็เอา มาเมื่อกับปรับ bet จักน้อยละกันเนาะครับผมมา ปรับ auto ไป30ครั้งครับผม bet 15 bet 15ปากมา55พอได้ต่อทุน เงียบจ้อย เงียบจ้อยเลยเนาะมา ขอแน่ละ ขอแน่ละเผื่อเขาฟรีฟรีเกมไปไหนหมดฟรีเกมไปไหนหมดฟรีเกมฟรีเกมไหลยาวแบบนี้ โอ้ย พูดไม่ขาดคำจริง ๆ ครับไหลยาวแบบนี้ ของชอบเลยครับผม อะไรมันจะเข้าปากเข้าคอขมคออย่างนี้ครับผมมา ขอกำไรเท่าตัวก็พอละมา ไม่ขอมากนะ ขอให้เป็น ทุน1,000ไอ้ทุน900ก็จัก กำไรจักพันก็ยังดีเนาะครับผม ที่เป็นจังไดครับ โอ้โห เข้าฟรีเกมทั้งทีไม่แตกเลยอ้าวมาได้100ก็เอาเนาะครับผม ปากมาหนึ่งครั้งครับ free spin ปากเงียบจ่อยเลย เอ้ย ปากมาได้160โอ้โห bet 15เข้าได้ไม่กี่บาทเองเนาะครับผมน่าเสียดายจริงๆได้มา301ครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆเนาะครับผม ไม่ได้เลี่ยงเลย ปาก ปาก โอ้โหเงียบจ่อยเลย เออ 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 โอเคกำไรเท่าตัวอย่างที่ผมพูดไว้ก็โอเคแล้วกันนะครับผม1,800นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ พอได้เล็มแล้วกันนะครับผมไปก่อนละครับ